เย่ชิงหยวนกล่าวว่า ข้าไปที่ชิ่งจิงเฟิงแล้วไม่เห็นเจ้า กลับเห็นพวกศิษย์แห่งไปจันเฟิงกำลังเตรียมจะขึ้นไป เตรียมขึ้นไปทำอะไร เสิ่นชิงชิวหัวเราะหยัน เตรียมมารุมโจมตีข้าใช่หรือไม่ โดยปกติแล้วเสิ่นชิงชิวมักมีเรื่องขัดแย้งกับไปจันเฟิงเป็นประจำ แต่ข้อขัดแย้งคราวนี้เกิดขึ้นอย่างไม่มีความจำเป็นจริงๆ ศิษย์คนหนึ่งของไปจันเฟิงเดินทางไปยังเมืองเล็กๆห่างไกลแห่งหนึ่งเพื่อปฏิบัติภารกิจ พอดีไปเห็นใบหน้าคุ้นตาของคนผู้หนึ่งเดินเข้าหอ นวลหงอันเป็นหอคณิกาที่ใหญ่ที่สุดในที่นั้นเข้า ทุกคนในไปจันเฟิงไม่ว่าผู้ใหญ่ผู้น้อยก็เหมือนกับหลิวชิงเกอไม่มีใครรู้สึกดีกับเฉินชิงชิว เห็นโอกาสเช่นนี้ไหนเลยจะปล่อยให้ผ่านไปจึงตามเข้าไปทันที กล่าวเยาะเย้ยถากถางว่าเฉินชิงชิวยามปกติเสแสร้งประพฤติตนสูงส่งบริสุทธิ์ กลับเข้าออกสถานที่พรรค์นี้ช่างเป็นที่เสื่อมเสียแก่สำนักหยางถึงที่สุดจริงๆ พูดจาไม่เข้าหูสองสามคำเฉินชิงชิวเลยทำร้ายเขาเสียเจ็บหนักสาหัส หลังจากศิษย์ผู้นี้กลับไปถึงไปจันเฟิงก็ไปเจอเอาหลิวชิงเกอเข้า หลังซักถามจนได้ความหลิวเชิงเกอก็ไฟโทสะพวยพุ่งท่องกระบี่ออกมาตามหาเขาเพื่อสะสางบัญชีทันที เตรียมจะเอาคืนแบบไม่ยั้งเลยทีเดียว หากไม่ใช่เย่ชิงหยวนจับได้ว่าบรรดาศิษย์น้องไปจันเฟิง เตรียมจะไปชิ่งจิงเฟิงเพื่อพังเรือนไผ่ของเฉินชิงชิวแล้วก็ยังไม่รู้เลยว่าเมืองเล็กๆแห่งนี้จะถูกพวกเขาทุบทลายจนมีสภาพเป็นอย่างไร เห็นเย่ชิงหยวนปิดปากไม่พูดไม่จาเฉินชิงชิวก็พอจะเดาออก ไปจันเฟิงไหนเลยจะวางแผนทำเรื่องดีๆของเขาเรื่องของเขา <laughs> จะทำแบบเรื่องดีๆเขาเลยเปลี่ยนเรื่องเจ้าไปจิงจินเฟิงทำไมข้าไม่ใช่บอกไว้ว่าอย่ามาหาข้าหรอกหรือเย่ชิงหยวน ก็อยากจะไปดูเจ้าหน่อยว่าเจ้าเป็นอย่างไรบ้างเฉินชิงชิวกล่าวว่ารบกวนศิษย์พี่เยี่ยต้องเป็นห่วงข้าสบายดีมากถึงแม้จะเป็นที่รังเกียจของคนอื่นแต่ก็ดีตรงที่เจ้ายศเขาชิงจิงเฟิงไม่รังเกียจ เย่ชิงหยวนเดินตามหลังเขากล่าวว่าหากว่าสบายดีจริงๆทำไมถึงไม่เคย ค้างคืนที่ชิงจิงเฟิงเลยเล่า เฉินชิงชิวมองเขาด้วยแววตาเย็นยะเยือกเขารู้ว่าเย่ชิงหยวนจะนึกว่าเขาอยู่ชิงจิงเฟิงแล้วถูกกีดกันเป็นหมาหัวเน่าการคาดเดาของเย่ชิงหยวนใช่ว่าจะไม่มีเหตุผลแต่คราวนี้เขาเดาผิดไปแล้วจริงๆถึงแม้เฉินชิงชิวจะไม่เป็นที่ชื่นชอบของสหายร่วมรุ่นแต่ไม่ได้ถูกกีดกันจนถึงขนาดหาที่นอนในห้องรวมไม่ได้เฉินชิงชิวเพียงแต่รังเกียจที่ต้องไปนอนเบียดกับเพศเดียวกันก็เท่านั้นตอนนั้นทุกครั้งหลังจากถูก ซิวเจี้ยนหลัวซ้อมหรือไม่ก็มีลางสังหรณ์ขึ้นมาว่าเดี๋ยวจะต้องถูกซ้อมแน่ตนก็มักจะแอบปีนไปนั่งตัวสั่นงันงกในห้องนอนชิวไหถังซิวเจียนหลัวไม่ยอมให้น้องสาวได้รู้ถึงด้านที่วิปริตคลุ้มคลั่งของเขาที่นั่นจึงเป็นที่เดียวที่ตนจะสามารถเข้าไปหลบได้เมื่อก่อนก็เคยมีหญิงสาวแบบนี้อยู่คนหนึ่งคอยเป็นพี่สาวให้พวกเขาแต่พอนางโตเป็นสาวก็ถูกขายให้แก่ตาแก่หงำเหงือกคนหนึ่งเอาไปเป็นเมียใหม่แทนเมียเก่าที่ตายไปพอพวกเขาออกจากเมืองนั้นไปก็ไม่เคยพบนางอีกเลย ชอบผู้หญิงหาใช่เรื่องน่าละอายสักนิดแต่การเอาผู้หญิงมาเป็นเกราะป้องกันหดตัวอยู่ในอ้อมอกของพวกนางเพื่อหาความมั่นใจให้ตัวเองไม่ต้องใครให้ใครมาบอกเสิ่นชิงชิวก็รู้ว่ามันเป็นเรื่องน่าละอายอย่างที่สุดดังนั้นให้ตายเขาก็ไม่วันเอาเรื่องนี้ไปบอกใครเด็ดขาดโดยเฉพาะเยี่ยชิงหยวนเสิ่นชิงชิวตอบสบายสบายไม่รีบไม่ร้อนหากบอกว่าข้าอยู่ที่ชิงจิงเฟิงไม่ได้ไม่สบายเจ้าจะทำอย่างไรทำเหมือนตอนที่ชักนำข้าเข้าชิงจิงเฟิงคราวนี้ก็ดึงเข้าสยงติ่งเฟิงหรือเย่ชิงหยวนคิดคิดก็ตอบอย่างหนักแน่นว่าหากเจ้าต้องการเสิ่นชิงชิวขั้นเสียงตัดบท เขาข้าย่อมไม่ต้องการอยู่แล้วข้าต้องการเป็นหัวหน้าศิษย์เจ้ายอมยกตำแหน่งนี้ให้ข้าหรือไม่เล่าเจ้ายอมให้ข้าเป็นเจ้าสำนักหรือไม่เล่า เขากล่าวด้วยน้ำเสียงเฉียบขาดใน12ยอดเขาชิงจิงเฟิงอย่างน้อยก็อยู่อันดับสองข้ามิสู้นั่งรอตำแหน่งนี้ต่อไปไม่ดีกว่าหรือเย่ชิงหยวนถอนใจเสียวจิ่วทำไมเจ้าถึงเป็นแบบนี้อยู่เรื่อยพอได้ฟังชื่อนี้เฉินชิงชิวก็ตัวสั่นเถิมหงุดหงิดสุดจะเปรียบอย่ามาเรียกข้าแบบนี้นะ ในบรรดาศิษย์รุ่นชิงด้วยกันเฉินจิวคล่องแคล่วมีไหวพริบเจ้ายอดเขาจึงโปรดปรานเขาค่อนข้างมากดังนั้นถึงแม้จะเข้าสำนักได้ไม่นานอีกทั้งพื้นฐานก็ด้อยกว่าศิษย์คนอื่นแต่กลับถูกกำหนดตัวให้เป็นผู้สืบทอดคนต่อไปหลังจากเจ้ายอดเขาตั้งชื่อให้กับหัวหน้าศิษย์ ชื่อเดิมก่อนหน้าก็ไม่เอามาใช้อีกเมื่อก่อนชิวจิวหลัวบังคับให้เขาหัดอ่านหัดเขียนหนังสือสนจิ๋วรังเกียจเป็นที่สุดเพราะเขาไม่อยากเรียนตอนนี้กลับได้อาศัยสติปัญญา <coughs> ความรู้ที่ได้เรียนได้ท่องมาเลยฉลาดกว่าคนอื่นได้รับความโปรดปรานจากเจ้ายศเขาแต่ที่น่าขวัญกว่าก็คือ ใต้หล้ามีชื่อตั้งมากตั้งมายเจ้ายศเขาดันเอาคำว่าซิวที่เป็นอักษรตัวเดียวกับนามสกุลชิวมาตั้งชื่อให้เขาแต่จะน่าขันอย่างไรเจ็บแค้นจนขบเคี้ยวเคี้ยวฟันอย่างไรเสินชิงชิวก็ไม่ทางไม่ใช้มันชื่อนี้จะเป็นตัวแทนของชีวิตใหม่อันสดใสโชติช่วงนับจากนี้ไปของเขา เสินชิงชิวปรับความรู้สึก กาแล้วกราบยิ้มยิ้มชื่อนี้ข้าได้ยินแล้วมีน้ำโหลืมมันไปนานแล้วศิษย์พี่ก็ช่วยกรุณาลืมมันไปเสียด้วยเย่ชิงหยวนงั้นหากข้าเรียกเจ้าเช่นนี้และเจ้าตอบรับขึ้นมาก็หมายความว่าไม่โมโหแล้วใช่ไหมเฉินชิงชิวยิ้มเย็น เป็นไปไม่ได้แน่นอนเย่ชิงหยวนข้าจะบอกเจ้าอีกครั้งอย่าให้ข้าได้ยินชื่อนี้อีก ในที่สุดเซินชิงชิวก็โมโหจนอดรนทนไม่ไหวบุกเข้าไปถึงสยงติ่งเฟิงสยงติ่งเฟิงนั้นตลอดเวลาที่ผ่านมาเซินชิงชิวพยายามจะไปเหยียบให้น้อยที่สุดส่วนเยี่ยชิงหยวนเขาก็พยายามจะเจอหน้าให้น้อยที่สุดเช่นกันด้วยเหตุนี้งานประลองของ12ยอดเขาแต่ละปีจึงเป็นเรื่องที่น่าเหนื่อยหน่ายสำหรับเขามาก12ยอดเขาของชางสยงซานกำหนดลำดับไว้ตายตัวลำดับขั้นไม่เกี่ยวกับความเก่งกาจของแต่ละยอดเขา แต่ดูจากลำดับเวลาก่อนหลังว่าในบรรดาเจ้ายอดเขารุ่นแรกๆผู้บุกเบิกชางสยงซานนั้นผู้ใดสร้างชื่อเสียงขึ้นมาก่อนเจ้ายอดเขารุ่นต่อๆมาก็จะเรียกขานกันและกันตามลำดับขั้นหาใช่ตามลำดับว่าใครเข้าสำนักก่อนหลังดังนั้นต่อให้เขาเข้าสำนักช้ากว่าหลิวชิงเกอมากแต่ชิงจิงเฟิงเป็นยอดเขาอันดับสองเป็นรองจากสยงติ่งเฟิงขณะที่ไป่ยันเฟิงอยู่ลำดับ7หลิวชิงเกอจึงจำต้องกัดฟันเรียกเขาว่าศิษย์พี่อย่างไม่อาจเลี่ยง แต่ขณะเดียวกันการลำดับขั้นเช่นนี้ทุกครั้งของศิษย์สยงติ่งเฟิงกับชิงจินเฟิงเลยต้องตั้งแถวติดกันหัวหน้าศิษย์ก็ไม่อาจไม่ยืนด้วยกัน หากเวลาอื่นเย่ชิงหยวนหาตัวเขาไม่พบก็จะฉวยโอกาสนี้ถามสารทุกข์สุขดิบเขาไม่หยุดตั้งแต่เรื่องใหญ่ๆอย่างการฝึกฌานจนถึงเรื่องเล็กอย่างการกินอยู่พร่ำไปเรื่อยถึงแม้เซินชิงชิวจะรำคาญเป็นอย่างมากแต่ก็ไม่ได้โง่เขลาถึงขนาดสร้างความลำบากใจให้กับหัวหน้าศิษย์ของเจ้าสำนักต่อหน้าทานและกำนันเย่ชิงหยวนถาม20ประโยคเขาก็ตอบ1ประโยคห่างเหินแต่ไม่เสียมารยาทในใจกลับทบทวนคาถาที่หัดท่องเมื่อคืนหรือคำนวณแผนการอื่นๆไปด้วย นี่เป็นฉากชวนหัวที่สุดประจำงานประลองแต่ละปีคนทั้งสองอาจไม่รู้แต่สำหรับศิษย์ส่วนใหญ่แล้วก่อนหน้าที่งานประลอง จะเริ่มต้นอย่างเป็นทางการการได้มองหัวหน้าศิษย์สองคนนี้ที่คนหนึ่งทำตัวผิดปกติไม่สนใจจะรักษาความสงบคอยพูดพึมพำส่วนอีกคนไม่ยอมหันไปแลสายตามองตรงไปข้างหน้าไม่วอกแวกขณะที่ปากคออืออไปเรื่อยอย่างใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวนับเป็นความบันเทิงเพียงหนึ่งเดียวในระหว่างการกล่าวปาฐกถาแสนจะยืดยาวและน่าเบื่อของเจ้ายอดเขา ดังนั้นการที่เซินชิงชิวเป็นฝ่ายไปที่สยงปิงเฟิงเสียเองไม่เพียงเย่ชิงหยวนจะประหลาดใจระคนยินดีบรรดาศิษย์เกือบจะทุกคนในที่นั่นล้วนอยากจะตีฆ้องร้องป่าวเรียกใครๆมาดูกันเป็นแถว เซินชิงชิวกลับไม่พูดอะไรมากเขาไม่ชอบใจที่มีคนมาเหมาเอาว่าจะมีละครลิงให้ดูพอเขาอนุญาตไปฝึกบำเพ็ญเพียรในถ้ำหลิงซีได้พอขออนุญาตไปฝึกบำเพ็ญเพียรในถ้ำหลิงซีได้ก็เดินจากไปทันทีถ้ำหลิงซีเปี่ยมไปด้วยปราณทิพย์และตัดขาดจากโลกภายนอกเซินชิงชิวเดินทะลุเข้าไปข้างในหน้าตายิ่งมายิ่งบึ้งตึงวันเวลาอันสูญเปล่าระหว่างที่อยู่ในกำมือของสิวเจียนหลัวและอู่เยี่ยนจือมีผลกระทบอย่างที่กล่าวได้ว่าไม่ใช่น้อยๆ ในบรรดาเจ้ายอดเขารุ่นใหม่เย่ชิงหยวนย่อมถึงระดับจินไต จินตันได้ก่อนใคร ซีชิงฉีกับหลิวชิงเกอแทบจะฝ่าทะลวงเลื่อนขั้นได้ในเวลาไล่เลี่ยกัน แม้แต่ช่างชิงหัวแห่งอันติงเฟิงที่ไม่ได้เรื่องได้ราว ก็สามารถบรรลุระดับจินตันได้ทันก่อนขึ้นรับตำแหน่งอย่างฉิวเฉียด ยิ่งเสินชิงชิวร้อนใจก็ยิ่งย่ำอยู่กับที่ไม่ไปไหน กระวนกระวายเหมือนกับกลืนระเบิดลงไปเป็น ร้อยๆชั่ง แผดเผาในอกในสมองจนร้อนรน ไฟโทสะเดือดพล่านทุกวัน สภาพเช่นนี้ของเขาไม่ว่าใครก็ย่อมไม่กล้าไปกวนโมโห แต่ไม่กล้ากวนโมโหไม่ได้หมายความว่าเสินชิงชิวจะยอมปล่อยผ่านไป เห็นเห็นอยู่ว่าให้วิชาบำเพ็ญฌานเบื้องต้นผิดๆแก่ลั่วปิงเหอไป เขาน่าจะเลือดออกทวารทั้งเจ็ดร่างระเบิดตายไปเสียนานแล้ว เหตุไฉนไม่เพียงไม่มีอาการมิหนำซ้ำระดับฝีมือเขายังเพิ่มขึ้นอย่างคงเส้นคงวาอีกด้วย อุตส่าห์บอกหนิงอิงอิงเสียหลายครั้งหลายหนว่าให้อยู่ห่างๆห้ามไม่ให้มั่วสุมกับลั่วปิงเหอ ทำไมถึงยังเห็นพวกเขากระซิบกระซาบกันต่อหน้าต่อตาอยู่ได้ทุกวันเสินชิงชิวระแวงสงสัยไปหมดทุกอย่าง มักจะคิดว่ามีคนแอบซุบซิบนินทาลับหลังเรื่องที่เขาเข้าสู่ระดับจินตันช้า ไม่เห็นด้วยที่เขาได้รับตำแหน่งเจ้ายอดเขาคิดจะแทงตนข้างหลังเพื่อดำรงตำแหน่งแทน ปิดด่านฝึกวิชาในถ้ำหลิงซีคราวนี้หากไม่อ่านฝ่าทะลวงเลื่อนขั้นได้แล้วก็ เสินชิงชิวอยู่บนแท่นหิน ยังคงคิดฟุ้งซ่านไม่หยุดจนหลั่งเหงื่อเย็นๆออกมา ลมหายใจติดขัดตาลายเห็นดาวระยิบระยับตรงหน้า พลันรู้สึกว่าพลังทิพย์ขุมหนึ่งพลุ่งพล่านปั่นป่วนอยู่ในชีพจร นี่หาใช่เรื่องเล็กน้อยเขาใจสั่นรีบนั่งตัวตรง พยายามจะระงับสติอารมณ์อย่างเต็มที่ แต่แล้วก็มีคนเข้ามาใกล้จากทางด้านหลัง เสินชิงชิวขนลุกซู่ชูชิวหยาขึ้นโดยพลันชักกระบี่ออกมาครึ่งฝักถามเสียงกระด้างเสียงแข็งกระด้างว่า ผู้ใด มือข้างหนึ่งกดไหล่เขาเบาๆ เย่ชิงหยวน ข้าเองเสินชิงชิว เงียบ เย่ชิงหยวนถ่ายทอดพลังทิพย์ให้เขาอย่างต่อเนื่องสยบกระแสปราณทิพย์ที่ปั่นป่วนให้สงบลงกล่าวว่า เป็นความผิดของข้าเอง ศิษย์น้องกำลังใจคอไม่สงบกลับมาทำให้เจ้าตกใจ เสินชิงชิวเพิ่งจะถูกความคิดฟุ้งซ่านของตนเองทำให้เกิดอาการตกใจกลัวด้วยเพราะเหตุนี้จึงยิ่งไม่อยากฟังคนอื่นเปิดโปงกล่าวอย่างโมโหว่าผู้ใดตกใจกันศิษย์พี่เจ้าสำนักไม่ใช่ว่าแต่ไหนแต่ไรก็ไม่เคยเข้าถ้ำหลิงซีมาปิดด่านฝึกวิชาหรอกหรือพอข้าเข้ามาก็ถึงกับต้องตามมาแย่งชิงที่กับข้าด้วย เยี่ยชิงหยวนข้าไม่ใช่ไม่เคยเข้ามาเมื่อก่อนก็เคยเข้า เฉินชิงชิวจับต้นชนปลายไม่ถูกผู้ใดสนว่าเจ้าเคยเข้ามาหรือไม่เย่ชิงหยวนถอนใจศิษย์น้องเจ้าพูดให้น้อยลงสักคำสองคำตั้งอกตั้งใจปรับลมปราณให้คงที่จะได้หรือไม่ เทียนบนแท่งศิลาอันแห้งผากส่อแวววับแวมสลัวสลัวเฉินชิงชิวเดิมทีอยากต่อล้อต่อเถียงแต่พอเห็นภาพโดยรวมภายในคูหาถ้ำที่เขาเลือกก็ต้องตกตะลึงหลุดปากไปว่าที่นี่เคยมีคนฆ่ากันตายมาก่อนหรือ บนผนังถ้ำล้วนเต็มไปด้วยรอยมีดฟันขวานจามดูราวกับเป็นแผลเป็น ผ้าตัดกันชั้นแล้วชั้นเล่าบนหน้าคนดูสยดสยองเป็นอย่างยิ่ง เย่ชิงหยวนกล่าวต่อมาจากด้านหลัง ไม่มีหรอก ในถ้ำหลิงซีไม่อนุญาตให้มีการต่อสู้กัน นอกจากรอยกระบี่แล้วยังมีรอยเลือดสีแดงคล้ำเป็นปื้นอีกด้วย บางแห่งดูเหมือนเอากระบี่แทงเข้าร่างจนเลือดสาดกระจาย บางแห่งดูเหมือนมีคน เคยเอาหน้าผากโขกกับผนังหินเพื่อร้องขออะไรบางอย่าง มีร่องรอยการโขกศีรษะซ้ำแล้วซ้ำเล่า เฉินชิงชิวมองรอยเลือดสองสามแห่งที่เกือบจะกลายเป็นสีดำอยู่แล้ว เช่นนั้นก็มีคนตายอยู่ในนี่หรือ ตอนที่พวกเขาสองคนอยู่ด้วยกัน มักจะเป็นเย่ชิงหยวนที่คอยพูดจาไม่หยุด ไม่เคยมีสถานการณ์ที่เย่ชิงหยวนไม่พูดไม่จามาก่อนเลย เฉินชิงชิวไม่ชินอย่างมาก จู่ๆก็ขนลุกเกรียว เย่ชิงหยวน เย่ชิงหยวน ข้าอยู่นี่ เฉินชิงชิวกล่าวต่อ อยู่แล้วทำไมถึงไม่ส่งเสียงสักแอะ เย่ชิงหยวนกล่าวว่า ไม่ใช่ว่าพอข้าเปิดปากศิษย์น้องก็จะรำคาญหรอกหรือ เฉินชิงชิวหัวเราะ <laughs> ใช่แล้วเจ้ามันน่ารำคาญ ที่แท้เจ้าก็รู้ตัวนี่ แต่อย่างไรเขาก็ไม่อยากอยู่เงียบๆในที่มืดสลัวแห่เช่นนี้จึงได้แต่คุย เรื่องนี้ต่ออย่าฝืนใจเต็มที่ ได้ยินว่าบางครั้งถ้ำหลิงซีเอาไว้ใช้ขังคนที่ธาตุไฟเข้าแทรกพอเข้าสู่เส้นทางสายมารจะว่าเป็นไปได้หรือไม่ที่จะเป็นสถานการณ์แบบนี้ เนิ่นนานเย่ชิงหยวนกระทำเสียงอืมเบาๆปิดปากเงียบไม่ออกความเห็นเฉินชิงชิวไม่ได้ถามความถามไม่ได้ความจ้องผนังถ้ำอยู่ครู่หนึ่งก็ลงความเห็นว่าดูท่าว่าคนคนนี้อยากออกไปได้ให้ได้จริงๆดิ้นรนกระเสือกกระสนอยู่นานมากกว่าจะตายไป หากเลือดเหล่านี้เป็นเลือดของคนคนเดียวกันไม่ตายก็ร่อแร่นะแน่นอน จู่ๆเฉินชิงชิวก็รู้สึกว่ามือของเย่ชิงหยวนที่ทาบกับไหล่ตนดูจะเคลื่อนไหวผิดไปจากปกติเขาถามอย่างระแวงเป็นอะไรไป ผ่านไปครู่ใหญ่เย่ชิงหยวนจึงค่อยกล่าวว่าไม่มีอะไรเฉินชิงชิวหุบปากเขามองไม่เห็นสีหน้าของเย่ชิงหยวนที่อยู่ด้านหลังแต่มือที่ส่งถ่ายพลังทิพย์ให้เขานั้นเหมือนกับจะสั่นเบาๆตอนเฉินชิงชิวฟื้นขึ้นมาค่อยรู้สึกว่าบาดแผลบนร่างเย็นสบายขึ้นมาบ้างความปวดแสบปวดร้อนอันแสนทรมานระดับชีวิตอยู่มิสู้ตายก่อนหน้านี้บรรเทาลงไปไม่น้อย เขาฝืนลืมตาขึ้นมาอย่างลำบากก็เห็นว่าเงาร่างของใครบางคนนั่งคุกเข่าข้างหนึ่งอยู่ใกล้ๆก้มหน้าตรวจดูอาการของเขา ชายเสื้อสีดำแผ่สยายอยู่บนแท่นศิลาสีขาวคลุมทับกระบี่ยาวเก่าคร่ำคร่าไม่สะดุดตาเล่มหนึ่งมีขวดยาว่างเปล่า2-3 ขวดล้มกลิ้งอยู่ กระบี่คือเสียนสู้คนผู้นั้นย่อมเป็นเย่ชิงหยวนใบหน้ายังคงหล่อเหลาอ่อนโยนแต่ซีดขาวกว่าปกติค่อนข้างมากทั้งดูอิดโรยเวลาเช่นนี้ก็มีแต่เย่ชิงหยวนที่ยังมาดูเขาเฉินชิงชิวเอ่ยคำด้วยเสียงแหบแห้งเจ้าเข้ามาได้อย่างไร ลั่วปิงเหอไม่ต้องการให้เขาสุขสบาย แล้วยอมให้เย่ชิงหยวนเข้าคุกน้ำมาช่วยรั้งลมหายใจได้อย่างไร เย่ชิงหยวนเห็นเขายังพูดได้ก็โล่งอกกุมมือเขาไว้พลางกล่าวเสียงต่ำไม่ต้องพูดแล้วรวบรวมปราณตั้งสมาธิเขาอยากถ่ายพลังทิพย์ให้เสิงชิงชิวบาดแผลจะได้หายเร็วขึ้นคราวนี้เสิงชิงชิวไม่ได้สะบัดหนีเขาอีกเพราะในใจกำลังคิดว่าจริงสิอย่างน้อยๆก็เป็นถึงเจ้าสำนักคนหนึ่งลั่วปิงเหอกลับความลุกเท่าวังห้วนหวาต่อให้มีท่าทีแข็งกร้าวอย่างไรฉากหน้าก็ต้องให้เกียรติเขาสามส่วนแต่คงยุ่งยากไม่น้อยกว่าจะเข้ามาได้พลังทิพย์แล่นผ่านปากแผลบริเวณที่เนื้อหนังแหว่ง วิ่นปวดแสบปวดร้อนราวกับถูกเข็มเหล็กจิ้มทีๆเสินชิงชิวกัดฟันแน่นแค้นจะต้องหัวเราะออกมาไอ้หมาพันทางลั่วปิงเหอเหลี่ยมคูของมันกลับไม่น้อยลงเลยจริงๆได้ยินนั้นเสียงที่เปี่ยมไปด้วยความเกลียดชังเข้ากระดูกดำเช่นนี้เย่ชิงหยวนก็ถอนใจอีกคำรบหนึ่งความจริงแล้วเย่ชิงหยวนไม่ใช่คนชอบทอดถอนใจแต่เสินชิงชิวก็มักจะก่อปัญหาให้เขา นั่งไม่ติดได้เสมอ เขากล่าวอย่างอ่อนแรงว่าศิษย์น้องเรื่องมาถึงป่านนี้เจ้าทำไมถึงยังไม่ทบทวนความผิดของตัวเองสักนิดเล่า ต่อให้ทุบตีจนฟันหักต้องกลืนเลือดลงท้องเสินชิงชิวก็ไม่มีวันยอมรับผิดเด็ดขาดโดยเฉพาะต่อหน้าเย่ชิงหยวนยิ่งอย่าหมายว่าเขาจะยอมรับเสินชิงชิวกล่าวด้วยความชิงชังว่าข้ามีความผิดอะไรศิษย์พี่เจ้าสำนักช่วยบอกข้ามาทีลั่วปิงเหอไม่ใช่ไอ้หมาพันทางแล้วจะเป็นอะไรคอยดูไปเถอะมันไม่พอใจแค่จากการฆ่าคนเดียวหรอกวันหน้าหากโลกของผู้ฝึกวิชาเซียนเกิดความวุ่นวายปั่นป่วนขึ้นมาแล้วก็ความผิดอย่างเดียวของข้าก็คือไม่ได้เอากระบี่ฆ่ามันให้ตายเสียแต่แรกเย่ชิงหยวนส่ายหน้าราวกับคาดไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วว่าจะต้องเจอคำตอบแบบนี้จึงไม่คิดจะโน้มน้าวตักเตือนเขาอีกเรื่องถึงขั้นนี้ไม่ว่ากล่าวตักเตือนอย่างไรไปก็ไม่มีประโยชน์อันใดแล้ว เขาถามขึ้นอย่างปุบปับว่าศิษย์น้องหลิวเป็นเจ้าข้าจริงๆหรือ เสินชิงชิวไม่คิดจะพูดอะไรเพื่อเอาใจเขาเลยสักนิด แต่ก็ยังคงเหลือบมองสีหน้าเย่ชิงหยวนแวบหนึ่งอย่างอดไม่อยู่เขานิ่งเงียบไปครู่หนึ่งแล้วก็ชักมือที่เย่ชิงหยวนกุมอยู่กลับมาโดยพลัน ยันกายลุกขึ้นนั่งบนพื้นเย่ชิงหยวน กล่าวว่าเจ้ามักจะบอกว่ามีสักวันที่เจ้าจะต้องฆ่าเขาแต่ข้าไม่เคยคิดว่าเจ้าจะฆ่าเขาจริงๆเสินชิงชิวกล่าวเสียงเย็นชา ตอนนี้เจ้าไม่ใช่คิดไปแล้วหรอกหรือ ข้าก็ฆ่าไปแล้วศิษย์พี่เจ้าสำนักมาตำหนิผู้แซ่เสินเอาตอนนี้ไม่รู้สึกว่าสายไปหน่อยหรือหรือว่าท่านคิดจะการฆ่าเพื่อสำนักเล่า เย่ชิงหยวนข้าไม่มีสิทธิ์ไปกล่าวหาเจ้าหรอกสีหน้าและแววตาของเขาสงบนิ่งอย่างถึงที่สุดสงบเสียจนเสินชิงชิวพานโกรธขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูกเช่นนั้นเจ้าหมายความว่าอย่างไร ศิษย์น้องเคยคิดหรือไม่ว่าหากเจ้าไม่ได้กระทำต่อลั่วปิงเหอเช่นนั้นแต่แรกทุกสิ่งทุกอย่างในวันนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นเฉินชิงชิวหัวเราะลั่นอย่างอดไม่อยู่ศิษย์พี่เจ้าสำนักทำไมถึงพูดอะไรน่าขันเช่นนี้เรื่องมันเกิดไปแล้วก็คือเกิดไปแล้วต่อให้ข้าเคยคิดเป็นพันตลบหมื่นตลบก็ไม่มีคำว่าถ้าหากไม่ได้ทำเช่นนั้นเสียแต่แรกหรอก อย่างไรก็ไม่มีโอกาสที่จะแก้ไขกลับคืนมาแล้วเย่ชิงหยวนเงยหน้าขึ้นเล็กน้อยเสิ่นชิงชิวรู้ว่าคำพูดของตนเป็นการปักมีดเข้าไปที่ทรวงอกเขาตอนแรกก็นึกสะใจยิ่งนักแต่พอเห็นเขาตกตะลึงจนทรุดลงไปนั่งแปะกับพื้นมองตนอย่างโง่งมความสงบเยือกเย็นและองอาจสง่างามจึงมลายสิ้นไม่มีเหลือดูแก่ลงไปหลายปีในชั่วพริบตาทันใดนั้นความรู้สึกอันแปลกประหลาดชนิดหนึ่งก็แล่นเข้าสู่หัวใจของเฉินชิงชิวอาจจะเป็นความสงสารเห็นใจเจ้าสำนักเยี่ยซานเจ้าสำนักเยี่ยแห่งชางสยงซานผู้สุขุมตลอดศกต่อให้ภูเขาไท่ซานถล่มลงมาตรงหน้าก็ไม่เคยแสดงอาการหวั่นไหวขณะนี้ดูจนตรอกถึงป่านนี้อ่อนแอถึงป่านนี้ช่างน่าสงสารเห็นใจอยู่บ้างจริงๆความรู้สึกสงสารเห็นใจที่เกิดขึ้นมาอย่างกระทันหันนี้ได้คลายปมบางอย่างที่อยู่ในใจเฉินชิงชิวมาตลอดหลายปีออกไป จู่ๆเขาก็คิดอย่างอิ่มเอมว่าเย่ชิงหยวนทำดีและรักษาสัจจะกับเขาถึงที่สุดแล้ว ต่อให้ในใจรู้สึกผิดอย่างไรก็ชดเชยให้จนหมดสิ้นไปนานแล้วเฉินชิงชิวกล่าวว่าเจ้าไปเถอะขอบอกว่าต่อให้ได้โอกาสใหม่อีกครั้งผลก็ยังคงเป็นเช่นนี้อยู่ดีข้ามันจิตใจชั่วร้ายเต็มไปด้วยความอาฆาตพยาบาทวันนี้ลั่วปิงเหอต้องการให้ข้าไม่ได้ตายดีทั้งหมดก็เป็นเพราะข้าก่อกรรมของข้าเองเย่ชิงหยวนกล่าวว่าตอนนี้ในใจของเจ้ายังรู้สึกแค้นอยู่หรือไม่เฉินชิงชิวหัวเราะ <laughs> ข้าน่ะ ต้องการจะเห็นผู้อื่นไม่มีความสุขตัวข้าถึงจะมีความสุขท่านจะว่าอย่างไรเล่าเย่ชิงหยวนประคองกระบี่เสียนสู้ด้วยสองมือส่งให้เขาหากว่ายังแค้นก็ชักเสียนสู้ออกมาเอาชีวิตข้าไปเถิดเฉินชิงชิวกล่าวเย้ยหยันเจ้าสำนักเยี่ยข้าเจ้าที่นี่นะหรือเจ้ารังเกียจว่าลั่วปิงเหอยังตั้งข้อหาข้าไม่พอหรือไรจะว่าไปเจ้านึกว่าเจ้าเป็นใครกันข้าฆ่าแล้วข้าก็หายแค้นหรือข้ามันเกินจะเยียวยาแล้วไม่ว่าอะไรข้าก็แค้นไปหมดอย่าตำหนิผู้แซ่เสินที่เสียมารยาทหัวเราะขัน เจ้าเลยเจ้าสำนักเยี่ยนึกว่าตนเองเป็นยาดีหรือไรออกจะหลงตัวเองไปหน่อยแล้วเขาพูดจาเยาะเย้ยถากถางอย่างโจ่งแจ้งถึงขนาดนี้แต่เย่ชิงหยวนก็ทำราวกับฟังไม่เข้าใจไม่ยอมปล่อยมือทั้งยังรวบรวมความกล้าร้องออกมาว่าเสียวจิ๋วข้า เสินชิงชิวตวาดว่าอย่ามาเรียกข้าแบบนี้นะมือที่ชูกระบี่ของเย่ชิงหยวนค่อยๆตกลงผ่านไปครู่ใหญ่ก็ยกมือขึ้นมากุมมือใหม่เพื่อถ่ายพลังทิพย์รักษาอาการบาดเจ็บให้เขาอย่างต่อเนื่องราวกับความกล้าหาญถูกตีเตลิดหายไปแล้วครู่ต่อมาเย่ชิงหยวนก็ไม่เอ่ยปากกล่าววาจาอีกเลย สุดท้ายเฉินชิงชิวจึงกล่าวว่าขอบคุณศิษย์พี่เจ้าสำนักที่หยิบยื่นน้ำใจ เจ้าไปให้พ้นสักทีเถอะ ภายหน้าอย่าได้โผล่หน้ามาให้ข้าเห็นอีก เย่ชิงหยวนเอาเสียนสู้แขวนไว้ที่เอวใหม่อีกครั้งค่อยๆเดินออกไปดังที่เขาต้องการ หากหนีรอดจากหายนะได้ก็จงหนีไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะหนีได้เถอะ เจ้าสำนักเย่ นับจากนี้ไปก็อย่ามาเกี่ยวข้องอะไรกับคนอย่างเฉินชิงชิวอีกเลย เฉินชิงชิว แป๊บหนึ่ง ในเวลาต่อมาหลังจากผ่านไปได้หลายชั่วยาม <laughs> น่าจะเป็นอย่างนั้นนะเฉินชิงชิวใช้ตาที่เหลืออยู่ข้างเดียวจับจ้องประตูทางเข้าห้องใต้ดินเขม็งไม่รู้ว่าจ้องมาแล้วกี่วันในที่สุดลั่วปิงเหอก็มาแล้วต่อให้เป็นห้องใต้ดินที่อับชื้นและมืดสลัวลั่วปิงเหอก็ยังหล่อเหลาสะอาดเอี่ยมไร้ซึ่งฝุ่นละอองเขาเหยียบย่างไปตามคราบเลือดสีคล้ำฝังแน่นบนพื้นพลางกล่าวเสียงดังด้วยท่าทางยินดีเจ้าสำนักเยี่ยไปตามนัดจริงๆต้องขอบคุณจดหมายเลือดอันโศกเศร้าสุดจะทนของซูจุนแล้วหาไม่แล้วศิษย์คงไม่สามารถจัดการอย่างรวบรัดง่ายดายป่านนี้ เดิมทีคิดจะเอาศพของเจ้าสำนักเยี่ยมาให้ซูจุนดูสักหน่อยจนใจที่ธนูบนร่างมีพิษประหลาดพอศิษย์เข้าไปใกล้แตะเบาๆทีหนึ่งเจ้าสำนักเยี่ยก็เฮ้อ แม้แต่เอากระบี่กลับมาเล่มหนึ่งขอมอบให้ซือจุนไว้ดูเป็นที่ระลึกก็แล้วกัน ลั่วปิงเหอโกหกเขาลั่วปิงเหอเป็นจอมลวงโลกที่พูดจาหน้าไหว้หลังหลอกได้อย่างเต็มปากเต็มคำโดยไม่รู้สึกละอาย ถ้อยคำลวงโลกของเขามันช่างมากมายเกินไปแล้วดังนั้นคราวนี้เขาก็คงเล่นลูกไม้มาตบตาผู้คนอีกตามเคยลั่วปิงเหอนั่งลงบนเก้าอี้ที่ตั้งไว้ด้านข้างนี่คือเก้าอี้ที่เขาเอาไว้นั่งมองเฉินชิงชิวแหกปากร้องโหยหวนโดยเฉพาะเขาเป่าน้ำชาในถ้วยที่ยังร้อนกรุ่นออก ความเห็นว่ากระบี่ดีคู่กับผู้กล้าเซียนสู้เป็นกระบี่ชั้นเยี่ยมก็นับว่าเหมาะกับเจ้าสำนักเยี่ยแล้วแต่ว่าในกระบี่เล่มนี้ยังมีสิ่งที่วิเศษพิสดารยิ่งกว่าอยู่ด้วยพลังปรึกปือของเจ้าสำนักเยี่ยช่างทำให้ข้าได้เปิดหูเปิดตาจริงๆซือจุนพักผ่อนในบั้นปลายของชีวิตอยู่ที่นี่หากว่างจัดไม่มีอะไรทำจะลองศึกษาพิจารณากระบี่เล่มนี้ดูเล่นๆก็ได้มันน่าสนใจมากเลยนะเฉินชิงชิวไม่เข้าใจคราวสุดท้ายที่พวกเขาสองคนพบกันในคุกน้ำของวังห้วนฮวาเขาพยายามจะพูดจาโหดร้ายทั้งเยาะเย้ยถากถางอย่างเต็มที่เพื่อไล่เย่ชิงหยวนไปซึ่งเย่ชิงหยวนก็ไปแล้วนี่เฉินชิงชิวคิดว่าเขาคงไม่มาตามนัดของจดหมายเลือดนั้นหรอกคนธรรมดาที่มีความคิดย่อมไม่มีทางเดินเข้าสู่ กับดักอันโจ่งแจ้งเปิดเผยแบบนี้ไม่ยังไม่เข้าใจอยู่ดีไม่ได้มาไม่ใช่เหรอ ลั่วปิงเหอออกจะพอใจต่อผลที่เกิดขึ้นยิ้มหน้าระรื่นอ๋อจริงสิจดหมายเรื่องฉบับนั้นของสื่อจุนถึงแม้น่าประทับใจแต่เขียนผ่านๆแบบขอไปทีอยู่สักหน่อยที่เขียนส่งเดชให้ศิษย์ก็เพราะความเจ็บปวดทรมานที่ได้รับเรื่องนี้ศิษย์พอจะเข้าใจอยู่ดังนั้นเพื่อแสดงความจริงใจข้าจึงแนบของ อย่างอื่นอีกสองชิ้นไปด้วยเป็นพิเศษเฉินชิงชิวเข้าใจแล้วของอย่างอื่นก็คือขาสองข้างที่เคยอยู่บนร่างของตนนั่นเองช่างน่าขันเกินไปแล้ว ในอดีตที่เฝ้าหวังทั้งวันทั้งคืนอยากให้มากลับไม่มาแต่ยามที่ไม่คิดว่าเขาจะมาดันกลับมามุมปากเฉินชิงชิวอยากยิ้มเย็นชา <laughs> เย่ชิงหยวนหนอเย่ชิงหยวนอารมณ์ของลั่วปิงเหอตอนแรกก็ยังสำราญอยู่ดีแต่พอเห็นเขายิ้มประหลาดก็เริ่มไม่พอใจขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูกเขาถามเสียงเบาเจ้ายิ้มทำไมเฉินชิงชิวไม่สนใจเขายังคงยิ้มเย้ยลั่วปิงเหอเก็บสีหน้าลำพองกล่าวเสียงเข้มเฉินชิงชิวเจ้าคงไม่ได้คิดแสร้งเป็นบ้าต่อหน้าข้าจะมีประโยชน์กระมังเฉินชิงชิวพูดเน้นทีละคำลั่วปิงเหอเจ้าเป็นหมาพันทางเจ้ารู้ตัวหรือไม่รอบด้านตกอยู่ในความเงียบกริบลั่วปิงเหอจ้องมองเขาเฉินชิงชิวก็จ้องมองกลับตาเขม็งแต่แล้วจู่ๆลั่วปิงเหอก็ยกมุมปากขึ้นข้างหนึ่งมือขวาจับเข้าที่ไหล่ซ้ายของเฉินชิงชิวแล้วบีบเสียงร้องโหยหวนแสบแก้วหูช่างชวนเขย่าขวัญเสียนี่กระไรตรงปากแผลที่แขนซ้ายของเฉินชิงชิว ฉีกขาดเลือดพุ่งกระฉูดราวกับน้ำพุเขาแหกปากร้องไปพร้อมๆกับที่ยังหัวเราะลั่น ลมหายใจสะดุดเป็นห่วงๆลั่วปิงเหอ ไอ้ลั่วปิงเหอเจ้าไอ้คนสารเลว สำหรับลั่วปิงเหอแล้วการทรมานเฉินชิงชิวเป็นเรื่องเบิกบานใจอย่างยิ่งเสียงร้องโหยหวนของเฉินชิงชิวทำให้เขาตัวเบาราวกับเป็นเซียนแต่ว่าคราครั้งนี้ไม่รู้อย่างไรลั่วปิงเหอกลับไม่ได้มีความสะใจเช่นนั้นนัก ในอกเขาพลันหอบหายใจอย่างรุนแรงเขาถีบเฉินชิงชิวจนหน้าหงายและกลิ้งไปกับพื้นหลายตลบเลือดนองไปทั่ว ตอนนั้นลั่วปิงเหอก็ฉีกขาทั้งสองข้างของเขาออกไปในลักษณะเช่นนี้ ฉีกราวกับฉีกขาแมลงหลังจากเจ็บจนเกือบตกนรกแล้วความรู้สึกนี้ก็เหมือนไม่ใช่ความจริงอีกต่อไปแต่เฉินชิงชิวกลับกล่าวได้อย่างเป็นเรื่องเป็นราวเสียงดังฟังชัดกว่าเดิมว่าลั่วปิงเหอเจ้ามีวันนี้ล้วนไม่เพราะข้าประทานให้เหตุใดจึงไม่สำนึกบุญคุณข้าแต่กลับเนรคุณเยี่ยงนี้ที่แท้ก็เป็นหมาพันทางที่ไม่รู้จักบุญคุณคนจริงๆนั่นแหละ <laughs> แต่หลังจากระเบิดโทสะไปชั่วประเดี๋ยวเดียวลั่วปิงเหอก็ใจเย็นลงหัวเราะอย่างชั่วร้ายกล่าวเสียงเบาอยู่ว่าอยากตายหรือไหนเลยจะมีเรื่องง่ายดายเช่นนั้นซือจุนชุดนี้ท่านทำเรื่องชั่วร้ายไว้มากมายไม่ว่ากับคนที่มีความแค้นหรือไม่มีความแค้นท่านก็ทำร้ายเขาขนาดจะตายไม่ตายแหละก็ยังทำลายเจ้าสำนักอีกผู้หนึ่งได้ท่านไม่ตายให้ช้าลงหน่อยเพื่อลองลิ้มรสความทรมานทั้งหมดที่ทุกคนได้รับดูบ้างสักครั้งแล้วจะชดเชยให้พวกเขาได้อย่างไรเล่า เขาโบกมือทีหนึ่งปาซากของเสียนสู้ที่หักลงพื้นได้ยินเสียงนี้คอของเฉินชิงชิวก็ราวกับถูกมีดคมไร้รูปบาด เสียงหัวเราะหยุดกึกท่ามกลางผมเผ้ายุ่งสลายสยายใบหน้าเปรอะไปด้วยคราบเลือดสองตากลับเปล่งประกายเจิดจ้าราวกับเปลวเพลิงสีขาวในยามราตรีเขาคืบคลานอย่างยากลำบากไปยังซากกระบี่หักไม่เหลืออะไรเลยยกเว้นเพียงแค่กระบี่เล่มหนึ่งเท่านั้นตนเป็นผู้ทำให้ลั่วปิงเหอเป็นอย่างทุกวันนี้แล้วผลลัพธ์ของตนใครล่ะเป็นผู้ก่อ เยี่ยชิงหยวนไม่ควรจะมีจุดจบเช่นนี้เลยเพื่อที่จะไปตามนัดเก่าที่สายไป10 กว่าปีเพื่อบรรลุคำมั่นสัญญาที่ไม่มีประโยชน์ข้อหนึ่งกระบี่หักคนม้วยมันไม่ควรจะเป็นเช่นนี้เลือดไหลเป็นทางแต่ขณะจะไหลมารวมกันก็เบนออกจากกันไปเสียแล้ว จบตอนด้วยความเศร้านะครับขอบคุณครับ